เลือนสมรส เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสาวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนาด้วยนะคะ ตอนที่ 5 สุเรวินลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง และพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงคนไข้ภายในห้องพักผู้ป่วยของโรงพยาบาล และคนแรกที่เขาเห็นเมื่อแรกเปิดเปลือกตาขึ้นก็คือ ดวงหน้าแฝงความอิดโรยของดารณี ผู้หญิงที่สองบุพการีย้ำนักย้ำหนาว่า หล่อนคือภรรยาของเขา ในยามนี้ดวงตาของหล่อนลึกโหล ขอบตาดำคล้ำอย่างคนอดหลับอดนอนมาตลอดทั้งคืน ผมผ้ายุ่งเหยิงอย่างคนที่ไม่ได้ใส่ใจในความสวยงามของตนเอง ทำให้หล่อนซูบโทรมลงกว่าหญิงสาวคนที่ก้าวออกไปเปิดประตูรับเขาเข้าไปในบ้าน ข้างเตียงรายรอบด้วยคุณสุรศักดิ์ คุณสุราลัย ดารากา และธนิน ในสภาพไม่ต่างกันนัก ตื่นแล้วเหรอคะ น้ำเสียงของคนถามฟังดูเหนื่อยๆจนเขานึกสงสารหล่อนจับใจ นี่เจ้านิก เมื่อคืนหนูอยู่เขานั่งเฝ้าแกทั้งคืนเลยนะ ตามมาด้วยน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเอ็นดูที่มีต่อลูกสะใภ้ของคุณสุรศักดิ์ ที่ทำให้เขาเลื่อนสายตามาจับจ้องดวงหน้าเรียวของหล่อนเต็มตาอีกครั้ง พร้อมกับจ้องลึกลงไปในตาดำขลับล้อมกรอบด้วยรูปตาเรียวคู่นั้น แล้วจึงเอื้อมมือหนาไปเกาะกุมมือเรียวเอาไว้ ขอบคุณนะ ที่คุณอยู่กับผม เสียงหนึ่งดังขึ้นในใจของเขา อยากจะดึงหล่อนเข้ามากอดเหมือนอย่างที่หญิงสาวเคยโอบกอดเขาเอาไว้ดังเช่นภาพในความฝัน แต่ก็เหมือนมีเส้นใยบางๆเข้ามาขวางกั้นความรู้สึกของเขาไม่ให้กระทำอย่างที่ต้องการออกไปได้ ชายหนุ่มจึงค่อยๆปลดมือจากมือเรียว แล้วค่อยๆปิดเปลือกตาลงช้าๆ หากทว่ายังไม่ทันไรเขาก็ต้องลืมตาขึ้นมาใหม่ เมื่อเสียงเคาะดังขึ้นหน้าประตู พร้อมกับร่างสูงโปร่งของภควัตก้าวเข้ามา ตามมาด้วยร่างเพรียวระหงในชุดกระโปรงสีโอโรส ตัวเสื้อสายเดี่ยวแบบคล้องคออวดซั่วทรง น่าประหลาดที่ครั้งนี้สุเรวินกลับรู้สึกว่าภควัตไม่ใช่เพื่อนรักคนที่เขาเคยไว้ใจอีกต่อไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าวิภาวีไม่ใช่คนรักของเขาอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าเขาจะยังไม่รู้สึกว่าดารณีเป็นผู้หญิงที่เขารักมากก็ตาม วิภาวีกระแทกประตูรถปิดปัง ตวัดสายตามองเสี้ยวหน้าของภควัตอย่างไม่สบอารมณ์นัก ที่จู่ๆเขาก็เสียมารยาทก้าวขึ้นมานั่งอย่างที่นั่งข้างคนขับเคียงคู่กับหล่อน หลังกลับลงมาจากเยี่ยมค่ายสุเรวิน ฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ นิกกี้ไม่สนใจฉันเลย แถมยังมีทีท่าว่าจะสนใจนางโยมากซะอีก หล่อนเค้นเสียงลอดไรฟัน ดวงตาเรียวใหญ่ด้วยคอนแทคเลนส์วาวโรดราวกับมีประกายเพลิงชนแสงอยู่ภายใน ก็แง่ละคุณโยเป็นเมียมันนี่ ภควัตตอบหน้าตาย ขณะที่อีกฝ่ายสตาร์ทเครื่อง พารถออกจากลานจอดรถของทางโรงพยาบาล หันหัวรถสู่ท้องถนนสี่เลนส์เบื้องหน้า แล้วเมื่อไหร่แกถึงจะหลอกนางโยมาเป็นเมียแกสักทีละฮะ แล้วเมื่อไหร่คุณถึงจะหลอกไอ้นิกให้กลับไปเป็นผัวคุณสักทีล่ะ ภควัตย้อนถามอย่างนึกรำคาญในความงี่เง่าของอีกฝ่าย และหากว่าเขาไม่ต้องการผลประโยชน์จากหล่อนแล้วก็ เขาจะไม่มีวันยอมให้วิภาวีมาแวดแหวใส่เขาอย่างแน่นอน ฉันกำลังพยายามอยู่ <laughs> พยายามเหรอ แล้วทำไมเมื่อวานคุณถึงถูกคุณโยไล่กลับออกมาได้ล่ะ ได้ยินคำถามแทงใจดำเขาอย่างจัง หญิงสาวก็ถึงกับกรีดเสียงแหลมด้วยความเจ็บใจ สองเท้าเหยียบคันเร่งพาเข็มไมล์พุ่งขึ้นสูงตามแรงอารมณ์ เน่คุณ ขับให้มันช้าๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวก็ได้รถคว่ำตายหรอก อยากให้ไอ้นิกกลับไปอยู่กับคุณโยมากนักหรือไง ภควัตตะโกนลั่น เท่านั้นละ หญิงสาวจึงได้สติและค่อยๆชะลอความเร็วรถลงจนอยู่ในระดับปกติ แล้วเราจะทำยังไง ผมว่าผมคิดออกแล้วล่ะ ภควัตพยักหน้าพร้อมกับแววหมายมาดวูบหนึ่งผ่านเข้ามาในดวงตาเรียวใหญ่ ผมรับรองเลยว่า คุณจะต้องได้ไอ้นิกกลับคืนไป แล้วผมก็จะได้คุณโยมาเป็นเมียอย่างแน่นอน เย็นวันนั้นหลังจากสุเรวินออกจากโรงพยาบาล ชายหนุ่มก็เริ่มค้นหาความจริงจากภาพที่เห็น ก่อนเกิดการปวดศีรษะอย่างรุนแรงด้วยการค้นหา external hard disk จนทั่วห้องนอน ทั้งตามโต๊ะทำงาน ตู้เก็บเอกสาร ใต้เตียง ทว่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ ชายหนุ่มจึงเดินมาล้มตัวลงบนที่นอนหนานุ่ม ดวงตาคู่เรียวจ้องมองเพดาน ริมฝีปากเม้มเข้าหากันอย่างต้องการทบทวนว่าเขานำมันไปเก็บไว้ที่ไหน ทว่ายิ่งนึก อาการปวดศีรษะกลับกรุ่นขึ้นมาอีก สุดท้ายเขาจึงเลิกใช้ความคิด ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาโทรศัพท์หาดารณี เมื่อ 2-3 ชั่วโมงก่อนนั้น คุณสุรศักดิ์และคุณสุราลัยได้ช่วยกันขอร้องให้ดารณีมาค้างกับเขาที่คฤหาสน์หลังใหญ่ จนเวลาบนนาฬิกาติดผนังเลย 2 ทุ่มมาสักพักแล้วธนินกับดารกาก็ยังไม่มาส่งภรรยาของเขาอีก เสียงรอสายเตือนยาวไม่นาน น้ำเสียงกังวานสายดุจระฆังแก้วก็ดังลอดเสาเครือข่ายมา สวัสดีค่ะ คุณมาหรือยัง สุเรวินถามด้วยน้ำเสียงห้วนเป็นมะนาวไม่มีน้ำอย่างนึกขัดใจ ที่อีกฝ่ายปล่อยให้เขารอนานเกินไป ฉันอยู่หน้าบ้านคุณแล้วค่ะกำลังเดินเข้ามาในบ้านคุณนี่แหละค่ะ คำตอบจากปลายสายพาให้เขากระโจนพรวดมาที่ประตูอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเลื่อนนิ้วมือใหญ่กดตัดการสนทนา เขาก้าวลงบันไดเร็วจนเกือบเป็นวิ่งมาหาหล่อน ความยินดีฉายชัดในสีหน้าและแววตา ทันทีที่สายตาไปกระทบเข้ากับร่างงามระหงผู้ยืนอยู่ตรงหน้า แม่ให้คนเตรียมห้องไว้ให้หนูแล้วนะลูก เนียม หิ้วกระเป๋าไปที่ห้องที่จัดไว้ไป คุณสุราลัยละสายตาจากละครหลังข่าวภาคค่ำพลางสั่งให้คนรับใช้ผู้กำลังนั่งดูละครอยู่ใกล้ๆหากยังไม่ทันที่คนรับใช้สาวร่างอวบ หน้าตากระเดียดไปทางชาวพื้นที่เหนือที่ราบสูงโคราชขึ้นไปจะลุกขึ้น และก้าวตรงมารับกระเป๋าจากนายชิดคนขับรถคนใหม่ ที่มาทำงานแทนนายเจเด็ด สุเรวินก็เอ่ยแทรกขึ้นว่า
เดี๋ยว เนียม
คะ คนรับใช้สาวเลิกคิ้ว มองเจ้านายหนุ่มด้วยสีหน้างงงวย
เธอหิ้วกระเป๋าขึ้นไปที่ห้องของฉันเลย ส่วนคุณตามผมมา
จากนั้นชายหนุ่มก็ก้าวเข้ามาฉุดข้อมือหญิงสาวให้ก้าวตามขึ้นบันไดไป ท่ามกลางความประหลาดใจของคุณสุราลัยคุณสุรศักดิ์ และสองหนุ่มสาวที่เพิ่งก้าวตามร่างดารณีเข้ามาภายในห้องนั่งเล่น เห็นตานิกให้หนูอยู่ค้างด้วยแบบนี้ถ้าความทรงจำของลูกเราจะมีโอกาสกลับมานะคะคุณ คุณสุราลัยว่ายิ้มยิ้ม ทั้งที่สายตาทั้งคู่ยังไม่ละไปจากนางร้ายที่กำลังออกลายแวดแหวใส่พระเอกของเรื่อง ทันทีที่รู้จากปากพระเอกว่าเขามีใจให้นางเอกของเรื่อง
นั่นน่ะสิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทุกอย่างมันคงต้องใช้เวลาแล้วนะคุณ เราไปดูก่อนเถอะ
คุณสุรศักดิ์หันมาเอ่ยกับภรรยาด้วยท่าทีช่ำชื่น เห็นภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากมีความสุข ไฉนเลยเขาจะไม่มีความสุขล่ะ ดารณีมองประตูบานหนาหนักที่เพิ่งปิดลงด้วยสีหน้าและแววตางงงวย ด้วยไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน ทันทีที่มือหนาคลายจากข้อมือเล็ก หญิงสาวก็ถอยหลังออกห่างเจ้าของร่างสูงไป 2-3 ก้าวเพื่อตั้งหลัก ทำไมคุณถึงเกิดอยากจะค้างกับฉันขึ้นมาล่ะคะ
ไม่เห็นแปลกอะไรเลยนี่ เราสองคนเป็นสามีภรรยากันก็ต้องนอนห้องเดียวกันสิ เกิดใครรู้เข้า คุณพ่อคุณแม่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ที่ลูกชายกับลูกสะใภ้แต่งงานกันไม่ทันไรก็แยกห้องกันนอนซะละ อีกอย่างเกิดผมนอนๆอยู่แล้วปวดหัวขึ้นมาอีก ใครจะมาดูแลผมล่ะ
เขาตอบหน้าตายท่าทีที่แสดงออกยังคงเฉยชาเช่นเดิมจนหญิงสาวชินซะแล้ว คุณก็โทรเรียกคุณวีวีมาดูแลสิคะ หล่อนอย่างเชิง อยากรู้นักว่าเขาจะตอบมาว่าอย่างไร
เรื่องสิ
แต่เขาเป็นแฟนคุณนี่คะ หล่อนย้ำความน้อยเนื้อต่ำใจถมซัดสู่หัวใจดวงน้อยเพียงแค่คิดว่า ตนเองคงไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตของเขาจริงๆละกระมัง แม้เพียงเศษเสี้ยวความทรงจำในสมองของเขาจึงไม่มีภาพของหล่อนเหลืออยู่เลย
เป็นอะไรทำไมต้องทำหน้างอด้วยล่ะ
เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนลง พลางเคลื่อนร่างสูงเข้ามาจนชิดแล้วจึงเอื้อมมือหนามาเชยคางมนขึ้นสบตา ในตาสีน้ำตาลเข้มจ้องลึกลงไปในตาดำขลับนิ่งนาน
โกรธผมเหรอ
เขาระบายลมหายใจหนักหน่วง
เฮ้อ ไม่แปลกหรอก ผมยังโกรธตัวเองเลยที่หัวขี้เลื่อยจำอะไรไม่ได้สักอย่าง
น้ำเสียงทุ้มห้าวเต็มไปด้วยความหงุดหงิดจนคนฟังสัมผัสได้ และมันก็ทำให้หญิงสาวรู้ว่าเขาไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ขาดหายไปเลยแม้แต่น้อย และเขาเองก็ต้องการให้ความทรงจำที่ขาดหายกลับคืนมาเช่นกัน บอกตัวเองเช่นนั้นแล้ว หญิงสาวจึงเคลื่อนร่างเข้าไปใกล้เขา มือเรียวเอื้อมไปดึงมือหนามาเกาะกุมเอาไว้ พร้อมกับบีบเบาๆ คุณกำลังไม่สบายอยู่นี่คะ ทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ แล้วฉันก็เชื่อได้ว่าอีกไม่นานคุณจะหายเป็นปกติ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสบตาเขาเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุที่หล่อนมองเห็นแววไหวระริกในดวงตาดำขลับคู่นั้น
ผมก็ได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดแบบนี้เหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ผมจะเลิกเป็นไอ้โง่ที่จำอะไรไม่ได้แบบนี้
ในยามนี้ดารณีสัมผัสได้ว่า มือแข็งแรงกำเข้าหากันแน่นจนสั่นระริก ไหล่ที่เคยตั้งตรงดูสง่างาม บัดนี้คูลง แทนที่หัวใจดวงน้อยจะหวั่นไหวไปกับความเปราะบางในหัวใจเขา ทว่าความแข็งแกร่งซึ่งซุกซ่อนอยู่ภายในหัวใจดวงน้อย กลับถูกปลุกให้ตื่นขึ้น อย่ากังวลไปเลยค่ะ ฉันว่าคุณไปอาบน้ำให้สบายตัวแล้วมาพักผ่อนดีกว่านะคะ หล่อนแหงนเงยดวงหน้าขึ้นสบดวงตาแดงก่ำ ก่อนจะเลื่อนสายตาลงมาหยุดอยู่ที่มือหนา แล้วจึงเป็นฝ่ายฉุดข้อมือเขาเดินมาส่งถึงหน้าห้องน้ำ หยิบผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ส่งให้เขา และคงได้ปิดประตูห้องน้ำให้เขาแล้ว หากว่ามือหนาไม่เอื้อมมาดันประตูบานหนาเอาไว้
เดี๋ยวสิ คุณไม่เข้ามากับผมเหรอ
คิ้วเข้มข้างหนึ่งเลิกสูงขึ้นเล็กน้อย ไม่ค่ะ ดารณียิ้มอายๆ แก้มนวลร้อนเผาเมื่อห้วงคำนึงลดลิ้วไปถึงนาทีอันแสนหวานของคืนวันส่งตัวเข้าหอ
มาเถอะนะ
จากนั้นมือแข็งแรงก็จับจูงมือหล่อนเข้ามาในห้องสี่เหลี่ยมกว้างขวาง ซึ่งถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ด้านหนึ่งกั้นด้วยม่านพลาสติก ลายดอกไม้เล็กๆ หลังม่านเป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ ดารณีเทสบู่เหลวกลิ่นอโรมาเทอราพีลงไปในน้ำอุ่นที่เปิดเตรียมไว้ หัวใจเต้นระทึกเมื่อต้องเริ่มเอาใจเขาอย่างที่ภรรยาควรทำ ลงไปสิคะ หล่อนก้มหน้างุด ขณะพยักพเยิดให้เขาก้าวลงไป ชายหนุ่มพยักหน้ายิ้มยิ้ม ก่อนค่อยๆปลดพันธนาการทั้งหมดออกใส่ตะกร้า แล้วจึงก้าวลงไปในอ่างอย่างว่าง่าย จากนั้นหญิงสาวก็บอกให้เขาค่อยๆเอนศีรษะลงกับขอบอ่างอาบน้ำ เพื่อที่ว่าหล่อนจะได้สระผมนวดศีรษะให้เขาได้ถนัด เวลาส่วนตัวระหว่างคู่สามีภรรยาในห้องสี่เหลี่ยมขนาดกว้างเนิ่นนานเกือบชั่วโมง ก่อนที่ร่างสูงจะเป็นฝ่ายอุ้มร่างภรรยา ซึ่งมีเพียงผ้าเช็ดตัวผืนเดียวพันกายออกมาจากห้องน้ำมาวางลงบนที่นอนหนานุ่ม คุณจะทำอะไรคะ หญิงสาวขมวดคิ้ว เมื่อจู่ๆชายหนุ่มก็โน้มหน้าลงมากดจมูกร้อนๆ ลงบทเคล้ากลีบปทุมชูช่อล้อสายตา ที่มีเพียงพันธนาการบางๆขวางกั้นอยู่
ก็ทำให้ตัวเองจำเมียให้ได้นะสิ
สิ้นคำพูดนั้น จมูกร้อนๆแสนซุกซนก็เลื่อนขึ้นมาสูดความหอมจากซอกคอขาวละมุน หอมกรุ่น บ้า ทฤษฎีหมอที่ไหนเขาฟื้นความทรงจำด้วยวิธีนี้กันล่ะคะ
ก็ทฤษฎีหมอนิกนี่ไงล่ะ
เขายิ้มเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะปิดปากคนช่างถามด้วยริมฝีปากหนาเสียเลย ครู่ต่อมา ลมพายุยามค่ำคืนก็พัดมา พาให้ทิวไผ่สูงทะมึนเอ็นไหว เสียงลำไผ่เสียดสีกันออดแอด ดังแว่วมาคล้ายเสียงดนตรีที่ถูกบรรเลงขึ้นด้วยคีตะศิลปิน ผสานกับเสียงหวีดหวิวของลมพายุดูน่ากลัว ผืนฟ้าคลี่คลุมด้วยผืนผ้ากำมะหยี่สีดำอยู่แล้ว ถูกคลี่คลุมทับด้วยพยับเมฆดำทะมึน ไม่นานหาฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ขณะที่ผืนดินเบื้องล่างกลืนเอาเม็ดฝนทุกหยาดหยดลงไปจนหมดสิ้น